สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแห่ซูมเงาปริศนาภาพโม อมีนาที่ถ่ายคู่กับรูปแตงโมในงานอาลัยจากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตต่อมาวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดพิธีอาลัยท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับร่วมงานอาลัยแตงโมเป็นจำนวนมากโดยน้องคนสนิทของแตงโมอย่างโม อมีนาที่หลายคนยกให้เธอเป็นคนที่น่าชื่นชมที่สุดของงานนี้เพราะทั้งดูแลความเรียบร้อยเคียงข้างดูแลเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมแทนพี่สาวระบายความในใจเอายอด follow หนึ่งล้านคืนไปและเอาพี่สาวคืนมาล่าสุดโซเชียลแห่ซูมภาพของโมที่ถ่ายคู่กับรูปถ่ายของแตงโมในงานพบว่าด้านหลังเป็นกระจกทำให้สะท้อนภาพเห็นเป็นแตงโมด้านหลังในเงากระจกหลายคนมองว่าเป็นแตงโมมาหาบ้างก็บอกว่าเป็นเพียงเงาสะท้อนรูปถ่ายในงานเท่านั้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ